ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยไม่ได้กังวลว่าอสูรเพลิงอัศนีคลั่งจะไม่สามารถอยู่รอดภายในดินแดนหยกยุพราชอมตะได้ ความสามารถในการปรับตัวของอสูรเพลิงอัศนีคลั่งนั้นค่อนข้างสูง ยิ่งไปกว่านั้นชิงสุยก็ตัดสินใจที่จะนำดอกบัวพุทธองค์ทองคำเข้าไปในดินแดนด้วย ชิงสุยรู้ว่าเขาต้องลงมืออย่างรวดเร็ว ในกรณีที่เป็นอสูรเพลิงอัศนีคลั่งที่โตเต็มวัยมันจะไม่มีปัญหาใดๆชิงสุยนำไข่มุกต้านวารีออกมาและดำลงไปในน้ำโดยตรง เขาต้องการที่จะเคลื่อนย้ายดอกบัวพุทธองค์ทองคำและอสูรเพลิงอัศนีคลั่งเข้าไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะพร้อมกัน ชิงสุยรู้สึกประหลาดใจมากเมื่อเห็นรากของดอกบัวพุทธองค์ทองคำที่อยู่ใต้น้ำ รากของมันขยายไปไกลประมาณ100เมตร ภายใต้แม่น้ำดอกบัวพุทธองค์ทองคำมีลำต้นที่หนาพอๆกับร่างกายมนุษย์ พวกมันดูคล้ายงูหลามขนาดใหญ่ ชิงสุยผลักดันพลังวิญญาณของเขาไปสู่จุดสูงสุด เขานำดอกบัวพุทธองค์ทองคำทั้งหมดเข้าสู่ดินแดนหยกยุพราชอมตะและวางมันไว้ในทะเลสาบ โชคดีสำหรับเขา ดินแดนหยกยุพราชอมตะได้ขยายใหญ่ขึ้นหลังจากที่เขาพัฒนาไปสู่ขั้นที่6 มีคนบอกว่าเมื่ออสูรเพลิงอัศนีคลั่งลืมตาขึ้นมา มันจะปกป้องคนแรกที่ได้เห็นไปตลอดชีวิต อย่างไรก็ตามส่วนใหญ่แล้วสิ่งแรกที่มันเห็นคืออสูรเพลิงอัศนีคลั่งตัวก่อนหน้ามัน หลังจากที่เขาวางมันไว้อย่างเหมาะสมแล้ว ชิงสุยก็ออกมาจากดินแดนหยกยุพราชอมตะและรีบว่ายขึ้นไปเหนือผิวน้ำเขาอนุมานว่าอสูรเพลิงอัศนีคลั่งตัวก่อนหน้านั้นไม่น่าจะจากไปนานเกิน1 ปีมิฉะนั้นอสูรเพลิงอัศนีคลั่งตัวน้อยก็คงจะลืมตาตื่นไปนานแล้ว จากสิ่งที่เขาสังเกตเห็น อสูรเพลิงอัศนีคลั่งตัวน้อยจะต้องลืมตาของมันขึ้นเร็วๆนี้ ก่อนหน้านั้นอสูรเพลิงอัศนีคลั่งตัวก่อนหน้าก็คงจะรีบกลับมาอย่างแน่นอน ถ้าหากมันยังมีชีวิตอยู่ ด้วยเหตุนี้ชิงสุยจึงคิดว่าพวกเขาต้องรีบออกจากสถานที่แห่งนี้อย่างรวดเร็ว ในขณะนี้ติเฉินรู้สึกกระวนกระวายใจ เพราะดอกบัวพุทธองค์ทองคำได้ไปอย่างกระทันหัน นอกจากนี้เธอยังสงสัยว่าทำไม ชิงสุยจึงกระโดดลงไปในน้ำระหว่างที่กำลังสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้น ชิงสุยก็โผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำพอดี พี่สาวเฉินพวกเราไปกันเถอะเร็วๆ ชิงสุยดึงแขนของตี้เฉินและวิ่งกลับไปที่พักของพวกเขาอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ชิงสุยไม่ต้องการอธิบายเรื่องของดอกบัวพุทธองค์ทองคำ เขารู้สึกถึงอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามา เขาเชื่อว่าสัญชาตญาณของเขาถูกต้อง ตี้เฉินรู้สึกแปลกใจเมื่อเห็นชิงสุยวิ่งและดึงแขนของเธอไป เธอไม่สามารถพูดความรู้สึกนี้ได้และไม่ทราบว่าชายคนนี้คิดอะไร เธอรู้เพียงว่าเขาดีกับเธอชิงสุยจัดเก็บที่พักและสิ่งอื่นๆอย่างรวดเร็ว ไม่มีการกินอาหารเช้าใดๆ พวกเขาขึ้นไปนั่งบนหลังของวิหกเพลิงและมุ่งหน้าสู่มหาทวีปธรรมไตรในทันที พวกเขายังคงโผบินไปตามเส้นทางอันยาวไกลทางทิศตะวันตกแม้ว่าพวกเขาจะหลบหนีออกมาได้ แต่ชิงสุยรู้สึกว่าอสูรเพลิงอัศนีคลั่งตัวก่อนหน้าอาจจะสิ้นชีพไปนานแล้ว ข่าวลืออีกอย่างหนึ่งกล่าวว่าอสูรเพลิงอัศนีคลั่งจะให้กำเนิดลูกของมันเมื่อมันกำลังจะตาย อย่างไรก็ตามชิงสุยกลัวว่าบางสิ่งบางอย่างอาจเกิดขึ้นกับพวกมันมากกว่า ซึ่งนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องรีบออกมาก่อน ชิงสุยทำไมเราเร่งรีบออกมาอย่างรวดเร็ว เจ้ามองเห็นอะไร ลี่เฉินถามชิงสุยขณะที่พวกเขาบินไปด้วยวิหกเพลิง ข้ากลัวว่าอสูรเพลิงอัศนีคลั่งตัวก่อนน่าจะปรากฏตัวขึ้น ชิงสุยยังกังวลอยู่ขณะที่เขามองไปข้างหลังพวกเขา อสูรเพลิงอัศนีคลั่งตัวก่อนหน้า ใช่ มีอสูรเพลิงอัศนีคลั่งตัวน้อยอยู่ในดอกบัวพุทธองค์ทองคำมาก มันยังไม่ได้ลืมตาขึ้นมาดูโลกข้านำมันออกมาด้วย ชิงสุยตอบอย่างรอบคอบ อสูรเพลิงอัศนีคลั่งจะไม่สามารถออกจากดอกบัวพุทธองค์ทองคำได้ มันต้องใช้เวลาถึง 1,000 ปีนอกจากว่าเจ้าจะมียาที่สามารถเพิ่มอัตราการเติบโตของมันได้ แต่น่าเสียดายที่ยาหรือสมบัติเหล่านั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง เจ้าจะไม่สามารถหาซื้อมันมาได้ แม้เจ้าจะมีเงินหรือแลกเปลี่ยนอะไรกับพวกมัน ลี่เฉินตอบและมองอย่างไม่ค่อยสบายใจ ดูเหมือนเธอจะพยายามบอกชิงสุยว่าอสูรเพลิงอัศนีคลั่งตัวน้อยนั้นเป็นสิ่งที่ไร้ค่า ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีดอกบัวพุทธองค์ทองคำแต่อสูรเพลิงอัศนีคลั่งตัวน้อยก็ยังคงดูน่าเวทนามาก ข้าอยากจะมอบมันให้กับเจ้าเพราะข้ามีวิธีที่จะทำให้การเจริญเติบโตของมันรวดเร็วขึ้น ชิงสุยถูดมูกของเขาเขารู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เขาเพียงแค่เก็บมันไว้โดยไม่จำเป็นต้องให้เธอเลยในตอนนี้ ข้าไม่ต้องการมัน ยิ่งไปกว่านั้นมันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าที่มันจะโตเต็มวัย เมื่อถึงตอนนั้นข้าก็คงจะกลายเป็นหญิงชราไปแล้ว ตี้เฉินตอบลวกๆหลังจาก2 เดือนผ่านไปในที่สุดพวกเขาก็สามารถมองมหาทวีปธรรมไตร พี่สาวเฉิน พวกเราควรจะไปที่ใดกันก่อน ชิงสุยถามด้วยรอยยิ้ม เจ้าเป็นคนตัดสินใจเถอะตอนนี้ข้าไม่อยากคิดถึงหรือตัดสินใจอะไร ข้าอยากจะผ่อนคลาย ตี้เฉินหัวเราะเบาๆขณะที่เธอมองไปที่ชิงสุย เธอสวมผ้าคลุมหน้าสีขาวของเธออีกครั้ง แต่ชิงสุยรู้สึกว่าเขายังคงเห็นรอยยิ้มที่สวยงามของเธอ ชิงสุยถูดมูกของเขาเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่มีมุมมองที่ยอดเยี่ยมอยู่ในตัวเอง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเธอเป็นคนที่รวดเร็วและเด็ดขาด เธอตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเองและมีความยึดมั่นเป็นอย่างมาก งั้นพวกเราจะไปที่นครซิงไห่กันก่อน ชิงสุยถ้าเราวางแผนที่จะไปยังตระกูลตี เจ้าต้องทำตัวเป็นสามีของข้า ตี้เฉินดูเหมือนจะคิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่ขณะเธอกระซิบกับชิงสุย แม้จะผ้าคลุมหน้าปกปิดเอาไว้แต่มันก็ไม่สามารถปิดบังหัวใจของเธอได้ ชิงสุยประหลาดใจที่เขารู้สึกกระวนกระวายใจ สิ่งนี้มันเหมือนกับเมื่อพวกเขาอยู่ในความฝันท่ามกลางทุ่งดอกไม้ ตี้เฉินเองก็ดูเหมือนจะรู้สึกเหมือนกัน ดวงตาที่สง่างามของเธอแสดงออกอย่างแปลกประหลาดขณะที่เธอมองไปที่ชิงสุย งูลายคาดแดงชิงสุยไม่รู้จะทำอย่างไรเขาเกิดนึกถึงเรื่องของงูลายคาดแดงขึ้นมา เขาพยายามที่จะสงบสติอารมณ์แล้วหันไปมองและหัวเราะ ในเมื่อพี่สาวเฉินคิดเช่นนั้น ข้าก็จะทำในสิ่งที่ท่านต้องการ ตอนนี้พวกเราควรจะเริ่มทำมันดู มิฉะนั้นมันจะง่ายสำหรับคนอื่นๆที่จะมองออกว่าพวกเขาแกล้งทำ เธอแสดงออกถึงความลังเลใจบางอย่างเล็กน้อย ชิงสุยรู้สึกสับสนตี้เฉินไม่ได้เป็นแบบนี้ในอดีต แม้ว่าพวกเขาจะรู้จักกันมานานแล้วและมักจะพบกัน หรือแม้แต่ใช้เวลาร่วมกันในการเดินทาง3 เดือนที่ผ่านมานี้และพบเจองูลายคาดแดงร่วมกัน ชิงสุยรู้สึกว่าตี้เฉินเป็นกังวลมากจริงๆ ดังนั้นเขาจึงหัวเราะและพูดว่า ดีเช่นนั้นพวกเราควรจะเรียกกันด้วยชื่ออื่น หลังจากถามชิงสุยได้ตระหนักว่าเขาไม่รู้ว่าจะเรียกเธอว่าอย่างไรดี เขามักจะเรียกผู้หญิงที่อยู่รอบตัวเขาโดยใช้ชื่อของพวกเธอเป็นครั้งคราว แค่เรียกชื่อของกันและกันเจ้าว่าเป็นอย่างไร ตี้เฉินลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะให้คำตอบดังกล่าว พี่สาวเฉินเคยเรียกข้าด้วยชื่อของข้าอยู่แล้ว เช่นนั้นข้าก็จะเรียกท่านด้วยชื่อของท่านเช่นกัน เฉินมันฟังดูช่างห่างเหิน ชิงสุยพูดและหัวเราะ พวกเราจะอยู่ที่นี่พวกเราจะอยู่ที่นี่เป็นเวลาหนึ่งวันก่อนที่จะไปยังอาณาจักรมหาสมุทรมรกต ชิงสุยกล่าวขณะที่ชี้ไปยังคฤหาสน์ของเสียนหยู หลังจากนั้นวิหกเพลิงก็ร่อนลงห่างจากคฤหาสน์ไม่ไกลนัก ชิงสุยเดินเท้าไปยังคฤหาสน์กับตี้เฉิน ความรู้สึกที่เขาได้มาถึงมหาทวีปธรรมไตรในครั้งนี้แตกต่างจากการมาเยือนในครั้งก่อนอย่างมากมาย ก่อนหน้านี้เมื่อเขายังไม่ได้บรรลุระดับปราณบุญพิโรธ เขานั้นยังไม่สามารถต่อกรกับผู้ฝึกตนระดับปราณบุญพิโรธได้ แม้เขาจะใช้พลังอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม แต่คราวนี้นั้นมันแตกต่างออกไป บางทีอาจเป็นเพราะคนเดียวที่สามารถต่อกรกับเขาได้อยู่ข้างในนั้น เมื่อพวกเขามาถึงหน้าประตูพวกเขาก็บังเอิญเจอกับเสียนอยู่เฟยเฟยที่กำลังออกมา เมื่อเธอเห็นชิงสุยใบหน้าของเธอก็แสดงความประหลาดใจในทันที เธอวิ่งอย่างมีความสุขและเรียกว่า พี่ใหญ่ เฟยเฟยเจ้าจะไปที่ใด ชิงสุยยิ้มและถามขณะที่หญิงสาวตัวน้อยกอดแขนเขาไว้ นี่คงจะเป็นพี่สะใภ้ใช่หรือไม่ เสียนอยู่เฟยเฟยมองไปที่ติเฉินด้วยดวงตาอันเบิกกว้างของเธอ เธอถามคำถามที่ทำให้ชิงสุยรู้สึกอึดอัดใจอีกครั้ง ก่อนหน้านี้เมื่อเขามากับติชิง เธอก็ถามคำถามเดียวกัน เจ้าน่าจะเป็นเฟยเฟย พี่ใหญ่ของเจ้าเคยพูดถึงเจ้ามาก่อน ติเฉินเห็นว่าชิงสุยรู้สึกอึดอัดใจและดูเหมือนว่าเขากำลังคิดถึงบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นเธอจึงพูดขัดออกไปรอยยิ้ม ท่านต้องเป็นพี่สะใภ้แน่ๆท่านงดงามมาก พี่ใหญ่ช่างโชคดี นั่นคือวิธีที่เจ้าชมเชยผู้อื่นงั้นหรือ ชิงสุยพึมพำทั้งสามเดินมุ่งหน้าไปที่คฤหาสน์ตอนนี้ตี้เฉินกำลังคุยกับเสียนอยู่เฟยเฟยขณะที่ชิงสุยเดินอยู่ข้างๆเดินไปได้ไม่นานนักพวกเขาก็ได้พบกับเสียนอยู่เหอและเซียนยูติงจิ้น ทั้งสองเดินออกมาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ชิงสุยรู้ดีว่ามันต้องเป็นเพราะเสียนอยู่เฟยเฟยได้แจ้งคนอื่นๆให้ทราบถึงการมาถึงของพวกเขา ชิงสุยยินดีต้อนรับท่านลุงจวินท่านพี่เหอ ชิงสุยทักทายด้วยรอยยิ้ม น้องชายชิงสุย เข้าไปคุยกันข้างในเถอะ เซียนยูติงเจี้ยนดึงมือของชิงสุยเข้าไปขณะที่เขาพูดอย่างใจเย็น ก่อนที่ชิงสุยจะแนะนำตี้เฉินเซียนอยู่เฟยเฟยก็ได้ประกาศว่าเธอเป็นภรรยาของชิงสุยไปเสียแล้ว ชิงสุยรู้ดีว่าเขาไม่สามารถต่อต้านสิ่งนี้ได้ หลังจากนั้นไม่นานเซียนยูชิงชิงก็กลับมา เธอทักทายเขาอย่างมีความสุขเมื่อเธอเห็นเขา หลังจากที่รู้ว่าผู้หญิงที่สวมผ้าคลุมหน้าอันงดงามเป็นภรรยาของเขา เธอก็ยังกล่าวอีกว่าชิงสุยเป็นคนที่โชคดีเช่นเดียวกับที่เสียนอยู่เฟ้ยเฟ้ยได้ชมเขา ท่านลุงจวิน ท่านคุ้นเคยกับตระกูลต้นมู่จากอาณาจักรจองหยวนหรือไม่ ชิงสุยไม่รู้จะทำอย่างไรเขาอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลต้วนมู่ ซึ่งแม้แต่ผู้อาวุโสเก้อจากมหาทวีปเมคามรกตก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับพวกเขา ตระกูลต้นมู่ชิงสุยเจ้าไปยั่วยุพวกเขาหรือไม่ เซียนยูติงจิ้นกล่าวด้วยท่าทางที่เป็นกังวล ไม่ข้าไม่ได้ทำสิ่งใดกับพวกเขาข้าแค่อยากรู้ว่าพวกเขามีอำนาจแค่ไหนในอาณาจักรจองหยวน ชิงสุยตอบกลับอย่างรวดเร็วจากการแสดงออกของเซียนยูติงจิ้น เขาสามารถบอกได้ว่าตระกูลต้วนมู่เป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่และมีอำนาจมาก ตระกูลต้วนมู่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วมหาทวีปธรรมไตร พวกเขาอาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งแต่พวกเขาก็อยู่ในระดับนั้นผู้นำของตระกูลต้วนมู่เป็นผู้หญิง เธอเป็นภรรยาของต้วนมู่หลิงต้วนมู่หลิงเสียชีวิตตั้งแต่ยังเยาว์วัย เขาได้จากลูกตัวน้อยและภรรยาของเขาไป ไม่มีใครคิดว่าผู้หญิงที่ลึกลับเช่นนั้นจะมีพลังอำนาจมาก เธอสามารถปกครองทั้งตระกูลต้วนมู่ด้วยตัวเอง เสียงเซียนยูติงจิ้นเต็มไปด้วยความชื่นชมแม้ในขณะที่เขาอธิบาย ท่านหญิงต้วนมู่เป็นคนอย่างไร ชิงสุยถามด้วยความสนใจอย่างมาก เธอเป็นผู้หญิงที่น่าอัศจรรย์ เธอเป็นคนที่ใจดีและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เธอเป็นคนที่มีเมตตาและเห็นใจเธอซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาและให้ความสำคัญกับความภักดี ในทางกลับกันเธอจะกลายเป็นคนโหดเหี้ยมกับศัตรูของเธอและเธอไม่เคยแสดงความเมตตาต่อศัตรูของเธอ เธอเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนและเป็นคนที่มีชื่อเสียง ช่วงเวลาที่ผ่านมาเธอเองก็ถูกวางยาพิษ ท่านลุงจะวินรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ ชิงสุยสงสัยว่าทำไมไม่มีใครยื่นมือเข้าไปเพื่อช่วยเธอในช่วงเวลาดังกล่าว ลูกสาวของเธอต้องดิ้นรนไปถึงมหาทวีปเมคามรกตการแบกรับความเจ็บปวดแบบนี้ ถ้าเธอไม่ได้พบกับเขาเธออาจจะต้องพบกับชะตากรรมที่น่าเศร้าอย่างแน่นอน ถ้ารู้มีการถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างมาก มันเป็นเรื่องระหว่างตระกูลต้นมู่และตระกูลตงกัว ทั้งสองครอบครัวต่างก็เป็นศัตรูกัน ตระกูลตงแก้วใช้วิธีไร้ยางอายในการลอบวางยาพิษท่านหญิงต้นมู่ พวกเขาวางแผนที่จะทำลายตระกูลต้นมู่ให้สิ้นซาก แต่น่าเสียดายสำหรับพวกเขา พวกเขาแผนการทั้งหมดถูกสหายของท่านหญิงต้นมู่หยุดเอาไว้ได้ ที่จริงแล้วตระกูลต้นมู่สามารถป้องกันตัวเองได้ แต่หลังจากที่ท่านหญิงต้วนมู่โดนวางยาพิษเธอก็สูญเสียความสามารถในการใช้มือของเธอไปซึ่งนำไปสู่การแบ่งแยกกันภายในตระกูลใครบางคนอยากใช้โอกาสนี้ในการควบคุมตระกูล ดังนั้นพวกเขาจึงสมรู้ร่วมคิดกับตระกูลตงกั้วยาพิษที่ท่านหญิงต้วนมู่ถูกวางยามีชื่อว่ากิเลนบึงพิษมันมาจากสัตว์อสูรของตงกั้วซือหลางในสถานการณ์เช่นนี้ที่มีทั้งปัญหาภายนอกและความขัดแย้งภายในตระกูล ท่านหญิงต้วนมู่ก็จำเป็นต้องพึ่งพาสหายของเธอเท่านั้นแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างหลังจากผ่านไปเพียง1 ปีเธอก็หายขาดแล้วมีนักปรุงยาอยู่ในหมู่สหายของเธอ แต่มีข่าวลือว่าหนึ่งในผู้ที่ช่วยให้เธอหายดีนั้นมาจากทวีปอื่นแล้วตอนนี้สถานการณ์ภายในตระกูลตงกั้วและตระกูลต้วนมู่เป็นอย่างไร ชิงสุยรู้ว่าตอนนี้ท่านหญิงต้วนมู่หายดีแล้วและรู้ว่าเขาเป็นผู้ที่ช่วยเธอพวกเขาได้รับการลงโทษสำหรับสิ่งที่พวกเขาได้ทำไปแล้วโดยมันใช้เวลาเพียง3 วันเท่านั้น เซียนยูติงจิ้นดูเหมือนจะเศร้าและรู้สึกอึดอัดใจเล็กน้อย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ